สวัสดีท่านผู้ชมที่รักครับ ผมอาจารย์สิงห์ธนบูรณ์ศูนย์พระเครื่องสมเด็จสยามบารมีขัวโต ช่องสิงห์ส่องพระ วันนี้เราจะมาส่องหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะฮะที่มีขนาดกลางนะครับที่นิยมกันครับ พ่อเงิน รูปหล่อนะครับพิมพ์นิยม นะครับที่มีขนาดกลางนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับก็อย่างที่เรียนไว้ทุกคลิปเลยว่าเรามีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่เอามาให้ ท่านผู้ชมได้ดูในวันนี้ก็คือเขาเรียกว่ามี2บล็อกนะครับมีบล็อกเล็กนะครับนะกับบล็อกกลางนะครับนะแต่ที่เราจะมาคุยกันวันนี้เขาเรียกว่าบล็อกกลางนะครับเป็นหลวงพ่อเงินรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้จะนะครับดูจากรูปก็จะเห็นว่า จุ่มรักนะครับแล้วก็ปิดทองนะครับนะ พิมพ์นี้นะเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ที่มี มือรองนะครับนะฮะตรงบริเวณมือนะครับ ตรงนี้นะจะ มีรองอยู่นะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับนะฮะถ้าเราสังเกตดูนะครับว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยจะมีหลายขนาดนะครับโดยเฉพาะขนาดเล็กเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปนะฮะส่วนคลิปนี้ผมจะพูดถึงหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้นะครับซึ่งเป็นขนาดกลางแล้วก็ นิยมนะครับเสาะแสวงหากันนะฮะมากนะครับ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับนะลักษณะนะครับ นะ เนื้อหานะครับนะพิมพ์ทรงนะครับวรรณะของโลหะนะในองค์ของหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็ถือว่านะโลหะเนี่ยนะครับนะเราเห็นเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับแต่การหล่อจริงๆนะครับจากที่เอาไปเช็คโลหะนะครับที่เป็นเครื่องสแกนโลหะเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าธาตุหลวงพ่อเงินเนี่ยจริงๆที่เป็นทองเหลืองเนี่ยไม่มีนะครับจะเป็นทองแดงนะครับผสมตะกั่วดีบุกนะฮะ นะแล้วก็ เนื้อเงินแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆนะครับอีกประมาณสัก10กว่าตัวนะครับนะถึงจะหล่อออกมาเป็นทองเหลืองนะครับ นะดังนั้นเนี่ยไอ้ที่เราเห็นเป็นทองเหลืองเนี่ยนะครับก็จะเกิดจากการที่นำโลหะหลายๆอย่างนะครับในสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยผมเข้าใจว่าใครมีเงินนะครับพวกโลหะนะครับใครมีทองเหลืองเก่าซึ่งเขาหล่อมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับเอาไปผสมแต่โลหะที่ผสมจริงๆก็คือจะเป็นทองแดงนะครับแล้วก็ผสมดีบุกนะฮะตะกั่วนะครับ นะแล้วก็ แร่ธาตุอื่นๆในการหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ยนะครับจะเป็นการหล่อแบบตัดช่อนะครับ ตัดช่อด้านล่างเนี่ยนะครับนะจะสังเกตว่า มีช่อนูๆเนี่ยตัดนะครับเขาหล่อเป็นช่อแล้วก็ตัดลงมานะฮะส่วนองค์นี้เนี่ยเนื่องจากเป็นหลวงพ่อเงินนะฮะที่มี จุ่มรักนะครับแล้วก็ปิดทองนะครับนะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ยนะครับจะแตกต่างกับ พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะเป็นการหล่อประกบนะครับส่วนพิมพ์นิยมเนี่ยจะเป็นการหล่อตัดช่อนะครับองค์นี้ด้านหลังนะครับนะเนื้อโลหะนี้ก็ถือว่า หล่อนะครับได้สวยงามนะครับเกือบจะเป็นทองเหลืองดอกบวบทองเหลืองโบราณนะครับซึ่งจะเป็นทองเหลืองซึ่งอาจจะแก่ทองนะครับดังนั้นองค์นี้เนี่ย เจ้าของคนเดิมเนี่ยนะครับหรือคนที่เก็บสะสมเนี่ยนะครับน่าจะรักพระมากนะครับเลยเอาหลวงพ่อเงินไปจุ่มรัก นะครับแล้วก็ปิดทองมาด้วยนะครับเพื่อจะรักษาเนื้อพระเนี่ยนะฮะให้คงสวยสมบูรณ์นะครับเป็นเงานะฮะซึ่งเป็นทองเหลืองเนี่ยนะดูได้ตลอดเวลานะครับด้านข้างนะครับอย่างที่เรียนนะครับเนื่องจากเป็น หลวงพ่อเงินนะครับนะพิมพ์นิยมนะครับก็จะแตกต่างกับพิมพ์ขี้ตาถ้าพิมพ์ขี้ตาด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นการหล่อประกบนะฮะดังนั้นเราก็จะไม่เห็นลักษณะของการ หล่อประกบนะครับเป็นหล่อแบบตัดช่อนะฮะก็จะไม่ค่อยมีรอยนะครับองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับสวยงามนะ สวยงามนะครับ นะสำหรับผู้ที่จะ เสาะแสวงหานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมนะครับเรียนเลยนะครับว่า มีหลายบล็อกนะครับมีหลายขนาดนะครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามีหลายพิมพ์ส่วนที่เซียนนะครับหรือผู้นิยมสะสมต่างๆอาจจะมีเถียงกันว่า มีขนาดเดียวมีบล็อกเดียวสร้างอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ในความรู้สึกของผมเนี่ยนะครับพระสมัยเก่าเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีหลายบล็อกนะฮะเพราะว่าเนื่องจาก เขาเรียกว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยยังไม่ทันสมัยนะครับจะต้องเป็นการหล่อแบบ handmade หล่อแบบ ชาวบ้านนะครับดังนั้นบล็อกต่างๆเนี่ยนะครับคงจะไม่คงทนนะครับเลยต้องมีหลายบล็อกนะครับและในการหล่อพระสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมีหลายบล็อกหลายขนาดนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่สะสมเนี่ยนะครับก็ศึกษานะครับจากผู้รู้จากตำรับตำรานะฮะเดี๋ยวนี้เราก็มีอาจารย์ Google นะครับ YouTube นะครับซึ่งท่านก็ สามารถที่จะหาความรู้ได้นะฮะ ในเรื่องของการที่เราจะมาสะสมหลวงพ่อเงินสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีความรู้เราต้องเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับโลหะก่อนนะครับว่าโลหะทองเหลืองสมัยโบราณเนี่ยฮะ โลหะที่100 กว่าปีนะครับเพราะว่าจากข้อมูลของการสร้างเนี่ยก็สร้างตั้งแต่ 2451 นะครับเป็นต้นมานะครับ นะบางตำราก็บอกถึง 51 ถึง 59 บางตำราก็บอก 60 นะสร้างกันจนถึง 60 61 นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของหลวงพ่อเงิน นะฮะ ส่วนในเรื่องของ พุทธคุณนะครับพุทธคุณหลวงพ่อเงินนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะชื่อของท่านนะครับเป็นหลวงพ่อเงินก็เด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับเมตตาค้าขายนะครับนะเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยสูงนะครับเป็นหนึ่งในพระมหาชนที่ชาวไทยนะครับและชาวไม่ใช่ชาวไทยอย่างเดียวนะฮะชาวต่างชาติก็นิยมเสาะแสวงหาเอาไว้เสริมวาสนาบารมีนะครับทั้งเรื่องการเงินการงานนะครับเรื่องครอบครัวสุขภาพต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีหลวงพ่อเงินนะครับถ้าผู้ที่นิยมสะสมนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีสตางค์เยอะๆหน่อยนะครับมีกำลังทรัพย์เยอะๆเนี่ยอย่างน้อยที่เขาสะสมเนี่ยที่ผมเห็นมีเนี่ยก็ต้องมีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับมีหลวงปู่ทวดนะครับนะปี 97 มีหลวงพ่อเงินนะฮะวัดบางคลานนะครับหลักๆเลยนะครับเขาเรียกว่าพระมหาชนนะครับนะในสามองค์นี้นะครับนะดังนั้นคนที่ สะสมนะครับก็จะทราบถึงเรื่องพุทธคุณของหลวงพ่อเงินเป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของพุทธพาณิชย์ในเรื่องราคาเนี่ยนะครับผมก็จะพูดเสมอนะครับว่าหลวงพ่อเงินนะครับถ้าสวยๆเนี่ยครับก็ราคาหลักล้านหลักหลายสิบล้านนะครับสำหรับสวยๆที่นิยมเล่นกันในวงการ ส่วนทั่วๆไปนะครับหลวงพ่อเงินก็ยังเรียนเลยครับเหมือนสมเด็จเลยนะครับตั้งแต่100 บาทไปถึงนะฮะ10-20 ล้านบาทนะครับดังนั้นก็ มูลค่านะครับก็ขึ้นอยู่กับความสวยขององค์พระขึ้นอยู่กับ ความหายากหาง่ายนะครับนะความหายากความหาง่ายแล้วก็ รูปนะ ความสมบูรณ์ขององค์พระเนี่ยนะครับ ต่างๆนะครับเป็นองค์ประกอบในการที่จะทำให้เรื่องราคานะครับ ของพระ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นั้นๆนะฮะว่าจะสูงจะถูกจะแพงนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นะคนที่นิยมสะสมหรือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยผมก็เชื่อในเรื่องของพุทธคุณนะครับว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยก็จะทำให้เรามีเงินให้มีเราร่ำรวยนะครับมีเงินเป็นล้านเป็น10 ล้าน100 ล้านได้นะหรือเป็นพันล้านก็ยังได้นะครับนะเพราะเชื่อว่าบารมีในสิ่งที่ท่านมีเนี่ยก็สามารถที่จะเสริมวาสนาบารมีให้กับผู้ที่นิยมสะสมและก็ศรัทธานะฮะในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อเงินนะครับนะที่หลวงพ่อเงินนะฮะได้สร้างไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะท่านดูแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับฝากท่านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะครับหรือ Subscribe นะครับช่องสิงห์ส่องพระของผมด้วย ขอบคุณมากครับ